ทำตัวไม่ถูกเลยครับผม มันนี้จะทำให้ลูกเขินสิครับ
ว่าอะไรนะครับ โอเค รู้เรื่อง
ขอลดสินสอดไม่ลดได้ไหมครับ แปดสิบล้านเหมือนเดิมได้ไหม ถึงถึงพี่แม็กจะ ถึงพี่แม็กเขาจะดูแลดีสักแค่ไหนแต่ว่าสินสอดก็ต้องเท่าเดิมนะครับผม ไม่เป็น คิดหนักเลยครับห้าสิบล้านคิดหนักเลย
เมื่อกี้ ร้อยล้านไปเลย
ร้อยล้านเลยเหรอ ร้อยล้านเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าแพงไงนี่เราลดลดมาให้เขาแล้วนะครับผม ลดลดมาจากแปดร้อยล้าน
ทีมแม็กสู้ไหมครับ อะไรนะครับ
ไม่